นี่ก็ข้าวหอมมะลิเนาะค่ะเนาะ จัสมินไรซ์ที่ซื้อเอ่อประจำนะคะเด้อถุงหนึ่งก็สามสิบห้ายูโรค่ะราคาเขาติดไว้แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียวอืมข้าวเหนียวก็สิกินแบบนี้ค่ะข้าวเหนียวถุงหนึ่งก็สี่สิบสองยูโร เอ่อน่าสิมีเอ่อยี่สิบโลเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวถุงนี้ยี่สิบโลนะคะส่วนข้าวสวย ข้าวหอมมะลิก็สิบแปดโล นี่ล่ะค่ะแนวมาเอามาซื้อก็คือข้าวนี่ล่ะค่ะแล้วก็ผลพลอยได้ก็คือพวกเส้นพวกหยังซี้เนาะค่ะเนาะนี่ร้านเขา นี่ราคาติดไว้เขาของแพงค่ะพี่น้องจ๋าพวกเป็ดถุงน้อยๆก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มีนี่จ้ะ มีทุกยี่ห้อล่ะคือบ้านเฮาอะพี่น้องเลือกกินบ่ถูก อืม เอานี่ถุงน้อยก็มี จ้ะ เออเบิ่งพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง เอาแบบนี้บ่ เส้นก๋วยเตี๋ยว ค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่านี่ค่ะ มาซื้อ นั่นค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นแบบใดมันแซ่บนี่พี่น้องเอ๋ย มันเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่า ราคาแนวใดเส้นนี้บ่ซื้ออีกแล้วค่ะเส้นจันทน์นี่นี่บ่ซื้ออีกแล้ว นี่เป็นยางหน่วยๆอยู่พี่น้องเป็นแป้งหลายเอาไปล้างแป้งขาวจูนพูนอยู่บ่แซ่บ ลองหาเบิ่งยี่ห้อใดที่มันแซ่บเอาไปลองกินก่อนเนาะจ้ะ อันใดเดือนหน้าหรือสิ้นเดือนจั่งสิมาเบิ่งเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะว่ามีหยังส่วนมาม่านี่มันก็ลดราคามันเผ็ดบ่นี่ นี่นะคะ มาม่า โอเคเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ให้การรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย